สวัสดีครับ ชื่อเคครับ จบจากนิเทศศิลป์พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
สวัสดีครับ ชื่อตั้มครับ จบจากมกรุงเทพอ่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกครับผม
กลุ่ม ThaiIndy ก็คือจะเป็นกลุ่มของคนทำหนังสั้นกลุ่มหนึ่ง มีนักทำหนังสั้นคนหนึ่งชื่อว่าคุณปุ่นทัศกะพันสิทธิวรกุล ก็เลยต้องการที่จะรวบรวมกลุ่มคนทำหนังสั้นประมาณสิบคนเนี้ยที่ทำหนังแปลกๆเนี่ย
อือฮึ
ให้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับผมเมื่อกี้เนี่ยที่เคพูดถึงพี่ปุ่นใช่ไหมครับอาร์ตเคยได้ยินมาว่าพี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาสร้างหนังทีเนี่ยโหจะต้องแบบอลังการงานสร้าง
อือฮึ
extravaganza แบบใหญ่โตแต่ถามหน่อยว่าทำไมถึงกลายมาเป็นหนังการเมืองแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับหนังการเมืองครับ
อืม คือก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าการเมืองปีที่แล้วอย่างเงี้ย คือมันแบบ
อ่าฮะ
รุนแรงมาก แล้วก็พี่ปุ่นก็เลยคิดว่าการที่เป็นคนทำหนังสั้นเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะอยู่นิ่งๆ ใช่ไหมฮะ มันควรจะต้องมีอะไรเสนอความคิดของคนกลุ่มนี้ออกไป หรือว่าวัยรุ่นสมัยนี้ออกไปผ่านสื่อหนังสั้น
ครับ
ก็เลยจัดงานที่เรียกว่าชื่อ ชื่องานว่าไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ ก็คือเป็นการทำหนังสั้นคนละ สาม นาทีถึง ห้า นาที
ครับผม
แล้วก็แต่มีประเด็นเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าสังคมของไทย แล้วก็เป็นหนังเงียบ
ในเทศกาลเนี่ยไม่ไม่ทราบว่าทั้งเคแล้วก็ตั้มเนี่ยมีหนังเรื่องอะไรกันบ้างและเป็นหนังแนวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวช่วยช่วยพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อย
หนังของตั้มก็จะเป็นหนังชื่อเรื่องว่า Decision ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับการตัดสินใจ ซึ่งการเมืองณขณะนั้นตอนที่ทำอ่ะเป็นการความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายก็เลยเกิดขึ้นเรื่องสื่อด้วยสื่อเป็นการนำเสนอบางทีผมดูสองช่องสื่อนำเสนอไม่เหมือนกันก็เป็นการ
ครับผม
อ่าเรียกว่าอ่าประชาชนสับสนกับอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเลือกข้างและเกี่ยวกับสื่อด้วยก็เลยผมถ่ายทอดความงงแล้วก็เปรียบเปรยกับการรับประทานน้ำ
ครับ
ว่าการตัดสินใจครับ
สำหรับหนังของเคใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นมิวสิกวิดีโอ ซึ่งมิวสิกวิดีโอตัวเนี้ยเราเอาชื่องานที่ชื่อว่าไม่มีอะไรจะพูดไป search ใน YouTube อ่า มันก็จะได้คลิปต่างๆที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่ใช่ไหมฮะ ผมก็เลือกมาคลิปหนึ่ง ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอของนักเรียนหรือนักศึกษานี่แหละที่ทำส่งอาจารย์ อืม แล้วก็เอาไอ้คลิปนั้นน่ะมาฉายในงานนี้
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทางบ้านเนี่ยเขาสนใจอยากจะทำหนังอินดี้บ้างหรืออยากต้องการแสดงออกความคิดอิสระของเขาบ้างเนี่ยจะสามารถติดต่อพวกตั้มแล้วก็เคได้ไงครับ
อืม ก็คือทางกลุ่ม ThaiIndy ก็มีเว็บไซต์ของตัวเองนะฮะ
ครับผม
ก็คือชื่อว่า ThaiIndy ดอท คอม
ครับเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เป็น space ของคนที่มีความคิดอิสระมารวมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์ศิลปะดนตรีอะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ไม่ทัน
และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจาก ThaiIndy มากๆทั้งก็เคแล้วก็ตั้มนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แหมอาน่าอิจฉาจังเลยอ่ะมีหนังสั้นของตัวเองด้วยอ่ะ
แน่นอนครับ
หืมไม่ค่อยเลยนะแต่ว่าที่ดูดูไปเนี่ยภาพยนตร์กับการเมืองอ่ะถ้าเอามาผสมกลมกลืนกันเนี่ยก็สามารถเป็นศิลปะที่งดงามได้เนาะ
อืมแล้วเล็กอยากมีหนังสั้นของตัวเองไหมอยากสร้างไหม
อ่ะอ่ะแน่นอนอยากบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยเล็กเนี่ยต้องคิดก่อนว่าประเด็นของเล็กเนี่ยคืออะไรมีความน่าสนใจแค่ไหน
อือฮึประเด็น น่าสนใจอ่ะฮะอืม
อ่ะคิดได้ยัง
ประเด็นความน่าสนใจนะถ้าดูสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันน่ะถ้าเราทำเรื่องเกี่ยวกับความสามัคคีของคนในชาติอ่ะดีไหมดีไหม
ดีดี
อืมดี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 จริงๆบางทีหนังสั้นเล็กๆของเราเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือสะท้อนสังคมที่ยิ่งใหญ่ของคนในชาติเลยก็ว่าได้
อืมใช่แล้วล่ะ และเพื่อนๆคนไหนที่ได้ยินแล้วนะครับและสนใจและอยากที่จะทำหนังแล้วก็วันนี้แชมป์มีโครงการดีๆมาแนะนำครับกับโครงการที่มีชื่อว่าโรงหนังประชาชน เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้ส่งหนังสั้นความยาวไม่เกิน สิบห้า นาที ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเปลี่ยน ใครมีไอเดียดีๆ เด็ดๆ เจ๋งๆ อยาก present ความสามารถอย่ารีรอครับ เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทรอคุณอยู่ครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยที่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดใบสมัครแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ แรงคิด ดอท คอม ครับ
แล้วก็หมดเขตวันที่ สามสิบมิถุนา
สามสิบมิถุนายนนี้อ่ารีบๆกันหน่อย
ใช่แล้ว ค่ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ
ใช่
อยากจะชมรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเรา แรงคิด ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกความคิดประชาธิปไตย แม้เรามีความคิดที่แตกต่าง
แต่เราคนไทยจะต้องไม่แตกแยก
ร่วมกันคิดร่วมกันทำจากต้นกล้าเล็กๆจะกลายเป็นร่มไม้ใหญ่ประเทศไทยในฝันของเราจะน่าอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ